อาคาชิและการหลอนจากการเกิดและการตาย เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 ในเมืองนาราประเทศญี่ปุ่น เป็นเรื่องที่มีการเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน เกี่ยวกับการหลอกหลอน ของวิญญาณทารกที่เกิดมาแล้วตาย ก่อนที่จะมีการก่อตัวของเหตุการณ์หลอน ที่ตามมาในระยะเวลาหลายปี ตามตำนานในยุคศตวรรษที่ 19 มีครอบครัวหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เมืองนารา ชื่อว่าอาคาชิ ครอบครัวนี้มีฐานะยากจนแต่ก็เป็นคนดี มีลูกเล็กๆอยู่หนึ่งคนอายุเพียงแค่3 ขวบ แต่วันหนึ่งเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทารกในครอบครัวที่เพิ่งเกิดมาไม่นานก็เกิดป่วยหนัก และเสียชีวิตในระหว่างการรักษา ท่ามกลางความเศร้าโศกของพ่อแม่ ที่ไม่สามารถช่วยลูกได้ สิ่งที่ไม่ธรรมดาเกิดขึ้น หลังจากการเสียชีวิตของเด็กทารก เรื่องนี้เริ่มต้นจากการที่พ่อแม่ของทารก มักได้ยินเสียงของลูกน้อยในตอนกลางคืน แม้ว่าในตอนกลางวันหรือในช่วงเวลาอื่นๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ทุกๆคืน เสียงร้องไห้ของทารกดังขึ้นจากห้องที่เด็กเคยอยู่ พ่อแม่พยายามที่จะหาสาเหตุของเสียงนี้ แต่ไม่สามารถหาคำตอบได้ จึงตัดสินใจไปขอคำแนะนำ จากพระภิกษุที่มีชื่อเสียง ในด้านการช่วยเหลือเรื่องวิญญาณ พระภิกษุคนนี้ได้ทำพิธี เพื่อช่วยปลดปล่อยวิญญาณของทารก ให้ไปสู่ภพภูมิที่สงบ แต่หลังจากนั้นไม่นาน เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้น ทารกที่เสียชีวิตไปแล้วไม่ยอมจากไป และเริ่มมาปรากฏตัวในที่ต่างๆ เช่น อยู่ในแผ่นไม้ในห้องนอน หรือในบ่อน้ำใกล้บ้าน เสียงของทารกยังคงก้องอยู่ในหมู่บ้านในยามค่ำคืน เรื่องราวนี้เริ่มแพร่กระจายไปในหมู่บ้านใกล้เคียง และคนในหมู่บ้านเริ่มเล่าให้ฟัง ถึงเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้นกับครอบครัวอาคาชิ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงร้องไห้ของทารก ในขณะที่เดินผ่านบ้านของพวกเขา บางคนบอกว่าเห็นเงาของเด็กทารกปรากฏในที่มืด คนในหมู่บ้านเริ่มกลัว และเริ่มหลีกเลี่ยงการเดินผ่าน บ้านของครอบครัวอาคาชิในยามค่ำคืน ในขณะที่เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น พระภิกษุที่เคยทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณของทารก ได้ไปทำการตรวจสอบและพบว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง วิญญาณของเด็กทารกนั้นไม่ยอมไปสู่ภพภูมิที่สงบ และกำลังหวนกลับมาหาพ่อแม่ แม้ว่าจะมีการทำพิธีหลายครั้ง แต่ดูเหมือนว่า ผีทารกยังคงไม่สามารถปล่อยไปได้ เวลาผ่านไปหลายปี ครอบครัวอาคาชิยังคงถูกวิญญาณทารกหลอกหลอน จนกระทั่ง พวกเขาตัดสินใจย้ายออกจากบ้าน และไปอาศัยอยู่ที่อื่น แต่การหลอนของทารกยังคงตามพวกเขาไปในที่ใหม่ๆ เสียงของทารกยังคงดังขึ้นในทุกๆคืน ทำให้พวกเขาต้องทนทุกข์ทรมาน กับการหลอนของวิญญาณทารกที่ไม่ยอมไปไหน เรื่องราวนี้กลายเป็นที่รู้จักในหมู่คนในเมืองนารา และถูกพูดถึงเป็นตำนานหลอน ที่เล่าขานกันต่อๆมา นักประวัติศาสตร์หลายคนและนักวิจัยด้านลึกลับ ต่างพยายามจะหาคำอธิบายเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถหาคำตอบได้อย่างชัดเจน มีการกล่าวถึงว่า วิญญาณของทารกนี้เป็นตัวแทนของ ความผิดพลาด หรือ กรรม ที่ทำให้ไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่สงบได้ อาจจะเป็นการเตือนให้คนในหมู่บ้านเข้าใจว่า แม้กระทั่งในความเศร้าและความสูญเสีย ก็ยังมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจไม่ได้จบลงง่ายๆ หรือสามารถหลีกเลี่ยงได้ เรื่องราวของอาคาชิ และวิญญาณของทารกที่ยังคงหลอกหลอนนั้น ทำให้เราตระหนักถึงความสำคัญ ของการเคารพชีวิตและความตาย รวมทั้งการพยายามเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากความตาย แม้ว่าจะมีพิธีกรรมที่พยายามช่วยวิญญาณ แต่บางครั้งก็ยังคงมีบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ซึ่งยังคงเป็นที่ถกเถียงกัน ในหมู่นักวิจัยทางจิตวิทยา และคนที่ศึกษาด้านวิญญาณ เป็นเรื่องที่ทิ้งความหลอน และคำถามเกี่ยวกับวิญญาณไว้ในใจผู้ที่ได้ยิน จนกลายเป็นหนึ่งในตำนานหลอน ที่มีการเล่าขานกันจนถึงทุกวันนี้